คลิปนี้เนี่ยจะมีเป็นการตอบคำถามนะครับ จาก ท่านผู้ชมที่ชมทางช่องเจ้าพระยาแชนแนลแล้วก็ทางเพจต้นตา ทักมาว่าเขาเนี่ย ได้ไปหาหมอดู แล้วหมอดูทักว่าเขามีเคราะห์ มีอันตรายถึงกับชีวิตเนี่ย เขาจะทำยังไง อันนี้ก็จะบอกท่านผู้ชมว่า อันนี้ ไอ้การที่เขาทักเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า มันจะจริงหรือเปล่าตามที่หมอดูตรงนั้นเนี่ยเขาดูมา การดูเนี่ย บางครั้ง ก็ แม่นบางครั้งก็ไม่แม่น ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการที่เขาสื่อในลักษณะแบบนี้มาเนี่ย เราจะต้องทำยังไง แต่ถ้าเกิด ต้องไปแก้ที่เขาแล้วต้องเสียเงินเยอะๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมไม่แนะนำเลย ครับแต่เพื่อความสบายใจเนี่ย แนะนำว่าถ้าเกิดเราโดนลักษณะแบบนี้เนี่ย สิ่งที่เราป้องกันตัวเองได้ก็คือขอให้เราไปทำบุญ ทำสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลา การทำบุญเนี่ยก็มีหลายอย่าง นะครับ การปล่อยนกปล่อยปลาก็ ตรงนี้เราก็จะอุทิศให้กับ เขาเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร และที่สำคัญเนี่ย บางสถานที่บางวัดเนี่ยเขาก็จะมีการอาบน้ำมนต์เพื่อจะเป็นการสะเดาะเคราะห์ ตรงนี้เราก็สมควรที่จะไปอาบน้ำมนต์เอาสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามา แต่ก็มีบางวัดที่เขาบอกว่าถ้าเรากังวลจริงๆเขาก็ให้ไปนอนในโลงศพ หรือบางวัดที่เขาบอกว่ามีการพิธีบังสกุลเป็น บางสกุลตาย ถามว่าถ้าเรา กลัวเราก็อาจจะไปทำตรงนั้นก็ได้การที่ทำพิธีเรียกบังสกุลเป็นบังสกุลตายเนี่ยเขาก็ มีหลายคนก็ถามว่าเขาทำยังไงแล้วพระก็จะให้เราเนี่ย นอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกแล้วสวด บังสกุลตาย แล้วจากนั้นเนี่ยให้หันหัวมาทางทิศตะวันออกแล้วสวด บังสกุลเป็นแล้วก็จะให้ศีลให้พรให้สิ่งที่ ดีๆเนี่ยกับเรา สิ่งเหล่านี้ถามว่า หลายคนเนี่ยทำไปแล้ว แล้วจะเกิดในเรื่องความสบายใจ เราก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปเสียค่าทำพิธีอะไรที่มันแพงๆทำแค่นี้ผมเชื่อว่าเราก็สามารถจะหลุดในเรื่องสิ่งที่ไม่ดีที่เขาทักมาได้ในกรณีถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงๆ เราก็เป็นการป้องกัน แต่หลายคนก็บอกว่า อย่างนั้นเนี่ย เราควรที่จะหาอะไรติดตัวดีไหม อันนี้ต้องตอบเลยว่าดี สิ่งที่เราติดตัวเนี่ยขอให้เป็นสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเรา หลายคนไม่อยากห้อยพระ ไม่อยากที่จะห้อยเครื่องรางอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะมีพวกสร้อยคอ สร้อยประคำ หรือว่าเป็นสร้อยข้อมือ ที่แกะจากแร่เขาคึมหรือเหล็กน้ำพี สิ่งเหล่านี้เนี่ย พุทธคุณก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของศาสตร์มืดอวิชชาศาสตร์มืดมนต์ดำหรือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ สิ่งที่เป็นอัปมงคลต่างๆ ที่จะเข้ามาใกล้ตัวเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะเข้ามาใกล้ได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นตัวอย่าง รูปแล้วให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ย เหมาะสมกับตัวเราไหม แล้วบางคนถ้าไม่แน่ใจเนี่ยก็สามารถที่จะมาโทรมาสอบถาม เกี่ยวกับพวก เครื่องรางเหล่านี้ได้ที่บ้านมนตา แล้วถ้าเกิดบาง หลายคนที่อยู่ใกล้กับทางบ้านมนตาสาขาไม่ว่าจะเป็นขอนแก่น ไม่ว่าจะเป็นกบินทร์บุรี ก็สามารถที่จะเข้ามา หา อาจารย์สายลุง อาจารย์หวานได้ อันนี้เขาก็ยินดีที่จะให้ คำปรึกษาที่เป็นประโยชน์ อันนี้ก็ต้องขอฝากใส่มูไว้ด้วยนะครับ